ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย การปะทะกันของสองสุดยอดเครื่องบินขับไล่แห่งเอเชีย JAS 39 Gripen จากสวีเดนและ JF-17 ThunderBlock 3 จากจีนและปากีสถานการแข่งขันที่หลายประเทศทั่วโลกจับตามอง ว่าใครกันแน่คือเครื่องบินรบที่เหนือกว่า ทั้งในด้านเทคโนโลยีความเร็วการโจมตีและความคุ้มค่าที่สุดในยุคนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมิติของทั้งสองลำ เพื่อหาคำตอบว่าใครคือสุดยอดนักล่าแห่งท้องฟ้าที่แท้จริง เริ่มกันที่ JAS 39 Gripen เครื่องบินขับไล่แบบ multirole จากสวีเดน ผลงานจากบริษัท Saab ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกตะวันตก Gripen ออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูงใช้งานง่าย และบำรุงรักษาราคาถูกกว่าคู่แข่งรายใหญ่ จุดเด่นสำคัญคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ล้ำสมัย โดยเฉพาะในรุ่น Gripen C, D และรุ่นใหม่อย่าง Gripen E ที่พัฒนาให้มีขีดความสามารถเหนือชั้น ตัวเครื่องของ Gripen ใช้เครื่องยนต์ General Electric F404 ซึ่งให้แรงขับสูงสุดราว 8,000 กิโลกรัม สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท 2 หรือประมาณ 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีการรบกว่า 800 กิโลเมตร จุดเด่นอีกอย่างของ Gripen คือความสามารถในการขึ้นบินและลงจอดบนรันเวย์สั้น หรือแม้แต่ถนนหลวงก็ยังทำได้ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของยุทธศาสตร์การรบแบบกระจายตัวของสวีเดน ในด้านระบบอาวุธ Gripen สามารถติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะไกล เช่น AIM 120 AMRAAM เมตอและ IRIST รวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และจรวดโจมตีภาคพื้นดินนอกจากนี้ยังมีปืนกลอัตโนมัติ Mauser BK-27 ขนาด 27 มิลลิเมตร ติดอยู่บนลำตัวซึ่งทำให้ Gripen สามารถตอบสนองได้ทั้งในภารกิจสกัดกั้น การรบทางอากาศและการโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ส่วน JF-17 ThunderBlock 3 เครื่องบินขับไล่ที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างปากีสถานและจีน ถือเป็นโครงการที่สร้างความภูมิใจให้กับประเทศในเอเชียใต้ ด้วยความคุ้มค่าราคาและสมรรถนะที่เกินตัว รุ่นบล็อก 3 เป็นรุ่นล่าสุดที่ได้รับการปรับปรุงทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์และอาวุธทำให้กลายเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของปากีสถานในปัจจุบัน JF-17 ใช้เครื่องยนต์ RD-93 ของรัสเซียซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาจาก RD-33 ที่ใช้ใน MiG-29 ให้แรงขับประมาณ 8,300 กิโลกรัมความเร็วสูงสุดประมาณแมท 1.6 หรือ 1,975 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะไม่เร็วเท่า Gripen แต่ก็ถือว่าทรงพลังมากเมื่อเทียบกับต้นทุนที่ต่ำกว่าอย่างมาก สิ่งที่ทำให้ JF-17 Block 3 น่าสนใจคือการติดตั้งเรดาร์ AESA แบบ KLJ-7A ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในเครื่องบินรบยุคที่ 5 ให้ระยะตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 170 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้ถึง 15 เป้าหมาย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังรวมถึงจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบสัมผัสในห้องนักบินและหมวกนักบิน HMD ที่ช่วยให้สามารถเล็งและยิงอาวุธได้ด้วยการมองเพียงอย่างเดียว ด้านอาวุธ JF-17 สามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศ PL-15 ระยะยิงกว่า 200 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าน่ากลัวมากในสงครามยุคใหม่ รวมถึงจรวด PL-10 สำหรับการรบระยะใกล้ที่มีความแม่นยำสูง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือ ทำให้ JF-17 เป็นเครื่องบินรบที่มีความยืดหยุ่นสูง ถ้าเทียบกันในเชิงเทคโนโลยี Gripen ดูจะเหนือกว่านิดหน่อย โดยเฉพาะในเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสาร ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับระบบ NATO ได้อย่างสมบูรณ์ Gripen ยังมีระบบ ECM และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถป้องกันการล็อกเป้าจากจรวดของศัตรูได้ดีมาก แต่ในทางกลับกัน JF-17 Thunder Block 3 ก็มีจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามคือความคุ้มค่าในด้านต้นทุนการผลิตและการบำรุงรักษา ราคาของ JF-17 1 ลำอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ Gripen C D มีราคาประมาณ 60 ล้านดอลลาร์ ส่วนรุ่น Gripen E ยิ่งแพงขึ้นไปถึง 85 ล้านดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่าในราคาของ Gripen 1 ลำปากีสถานสามารถซื้อ JF-17 ได้ถึง 2 ลำกว่าทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดมักเลือก JF-17 เป็นตัวเลือกหลัก เมื่อพูดถึงสมรรถนะการรบ Gripen มีความคล่องตัวสูงกว่าด้วยการออกแบบแบบ canard delta wing และระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ทำให้สามารถทำการรบแบบ dogfight ได้อย่างยอดเยี่ยมมีอัตราการเร่งที่ดีและความเสถียรในการบินที่สูง ส่วน JF-17 แม้จะคล่องตัวน้อยกว่าเล็กน้อย แต่ก็ถูกออกแบบให้เน้นความยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถรบได้ทั้งอากาศสู่อากาศและโจมตีภาคพื้นดินในภารกิจเดียว อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือระบบเรดาร์ Gripen E ใช้เรดาร์ AESA รุ่น Raven ES05 ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะกว่า 200 กิโลเมตร และสามารถติดตามได้พร้อมกันถึง 20 เป้าหมายรวมถึงการใช้จรวดเมตอที่ถือว่าเป็นหนึ่งในจรวดอากาศสู่อากาศที่ดีที่สุดในโลก ด้วยระยะยิงไกลกว่า 150 กิโลเมตร และระบบนำวิถีขั้นสูงที่ยากต่อการหลบหลีก ในขณะที่ JF-17 ThunderBlock3 ใช้จรวด PL-15 ที่ระยะยิงไกลกว่าเมตอเล็กน้อย แต่ข้อเสียคือระบบนำวิถียังไม่แม่นยำเท่าในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่อเจอกับระบบรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน Gripen จะได้เปรียบตรงนี้อย่างเห็นได้ชัด เมื่อเปรียบเทียบเรื่องความคุ้มค่าต่อการใช้งาน Gripen มีข้อดีตรงที่มีอัตราการพร้อมรบสูงมาก ใช้เวลาบำรุงรักษาน้อยและสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ JF-17 แม้จะมีต้นทุนต่ำแต่ยังมีข้อจำกัดด้านความทนทานและอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ที่สั้นกว่า ถ้ามองในมุมประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบขนาดเล็กแต่มีสมรรถนะสูง เช่นประเทศไทยหรือชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Gripen จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าเพราะมีเทคโนโลยีการสื่อสารขั้นสูงที่สามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของชาติตะวันตกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากมองในมุมของประเทศที่ต้องการกำลังทางอากาศจำนวนมากในงบประมาณจำกัด เช่นปากีสถานหรือบางประเทศในแอฟริกา JF-17 ThunderBlock3 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบเพราะให้ความสามารถในการรบที่เพียงพอในราคาที่ถูกกว่ามาก สุดท้ายแล้วการจะบอกว่าเครื่องบินลำไหน ดีที่สุด คงไม่สามารถตัดสินได้จากตัวเลขหรือสเปคเพียงอย่างเดียว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งาน งบประมาณและยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศ ถ้าเน้นเทคโนโลยีและประสิทธิภาพ Gripen คือผู้ชนะ แต่ถ้าเน้นความคุ้มค่าและจำนวน JF-17 ThunderBlock3 ก็เป็นตัวเลือกที่คุ้มสุดในตลาดเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ สงครามบนท้องฟ้าในยุคอนาคตจะไม่ได้ตัดสินกันเพียงความเร็วหรืออาวุธเท่านั้น แต่จะเป็นการแข่งขันของระบบและข้อมูล ใครที่สามารถเชื่อมต่อและควบคุมสนามรบได้ดีกว่า คนนั้นจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง และในสมรภูมินี้ทั้ง Gripen และ JF-17 ต่างก็แสดงให้โลกเห็นแล้วว่าแม้จะมาจากต่างมุมของโลกแต่ทั้งคู่คือสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมการบินทหารในเอเชีย นี่คือการเผชิญหน้าระหว่างสองสุดยอดเครื่องบินรบ JAS 39 Gripen และ JF-17 Thunder Block 3 ใครกันแน่ที่คุณคิดว่าเหนือกว่า ความเร็ว เทคโนโลยี หรือความคุ้มค่า คอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปเกี่ยวกับโลกแห่งเทคโนโลยีการบินที่คุณจะต้องทึ่ง